สวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตรีวิว โต๊ะหมู่ 7 หน้า 8 นะครับ เป็นงานแกะลายนะครับไม้สนนะครับ เป็นงานไม้สน แกะลายนะครับลายเรียกว่าลายคล้ายๆลายหลุยนะครับ ก็จะรีวิวให้เห็นนะครับอันนี้คือคำว่าหน้า 8 นะครับก็คือ หน้า 8 นี่คือความลึกหรือว่าความกว้างของที่เราหน้าโต๊ะของที่วางพระพุทธรูปนะครับตรงนี้เรียกว่า8นิ้วก็คือหน้า8ส่วนหมู่7ก็คือตัวนี้เนี่ยมี7ชิ้นนะครับมี7ชิ้นตัวเล็กนะครับมี7ชิ้นส่วนตัวฐานเนี่ยไม่รวมนะครับ เรียกว่าหมู่7หน้า8แล้วความยาวของโต๊ะตัวนี้นะครับก็คือ16นิ้วเท่ากันหมดเลยนะครับ16นิ้วเท่ากันหมดเลยส่วนตัวนี้ก็คือ8ตัวเล็กตัวนี้ก็คือ8คูณ8นิ้วนะครับทั้ง2ตัว ส่วน ข้างล่างนะครับตัวฐานใหญ่เนี่ยหน้ากว้างประมาณ90เซนนะครับความลึกก็ประมาณ90นะครับความสูงก็ประมาณ38เซนนะครับความสูงของตัวฐานนะครับสูงรวมเลยเนี่ยประมาณ118เซนนะครับประมาณ118เซนนะครับ ก็อย่ารีวิวให้ท่านเห็นนะครับเพราะว่าเวลาท่านสั่งซื้อนะครับท่านก็จะได้ไม่ต้องยุ่งยากนะครับอันนี้เป็นงานจริงของจริงถ่ายรีวิวไม่มีตัดต่อนะครับซูมให้ท่านเห็นเป็นงานเนี้ยบนะครับเป็นงานเนี้ยบราคาเนี่ย นะครับราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ ผมขออนุญาตแจ้งราคาณปี 2564 นะครับ ราคาอยู่ที่ 9,900 บาทนะครับ 9,900 บาทไม่รวมค่าจะส่งต่างจังหวัดนะครับส่งต่างจังหวัดมีค่าส่ง 1,000 บาทนะครับส่วน ราคานั้นอาจจะไม่แน่นอนไม่แน่นอนนะครับต้องรบกวนแอดไลน์เข้ามาสอบถามหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามนะครับ ราคาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ต้องขอสงวนสิทธิ์นะครับ ถ้าสมมติว่าวันข้างหน้า สีปรับขึ้นค่าแรงปรับขึ้นหรือว่า ไม้มีการปรับขึ้นก็ต้องขออนุญาตสงวนสิทธิ์เรื่องราคาแต่เบื้องต้นขออนุญาตแจ้งท่านไปคร่าวๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับนี่ผมซูมให้ดูนะครับ ท่านจะได้เห็นนะครับว่าเป็นงานแกะลายนะครับแล้วก็ลงรักปิดทองแล้วก็สีแดงนะครับทำได้ทุกสีนะครับสีครีมก็ทำได้นะครับ ก็เป็นแบบเดียวกันหมู่7หน้า8ส่วนมากหน่วยงานข้าราชการหรือว่าสำนักงานต่างๆนิยม นำไปประดิษฐานที่ สำนักงานนะครับหรือว่าถวายวัด เอาไว้ที่ศาลาไม่ใหญ่มากนะครับ ก็ตรงนี้นะครับสวยงามนะครับเป็นงานโต๊ะหมู่ที่งดงามแล้วก็ทรงคุณค่านะครับทนทานนะครับก็ให้เห็น ทุกมุมนะครับตั้งแต่ขาเลยนะครับนี่เห็นไหมแกะลายนะครับงานแกะลายเป็น ฝีมือช่างที่มีความละเอียดอ่อน ที่มีความวิจิตรศิลป์อ่อนช้อย ครับขอบคุณมากๆนะครับถ้าท่านติดใจถ้าท่านสนใจก็สอบถามได้ตามเบอร์ที่อยู่หน้าจอนี้นะครับขอบคุณครับ